<coughs> ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เนี่ยอยู่กับผม Kaw Animation ในเกม Where We Meet นะครับผม ผมก็ไม่ได้ทำ Animation มานานแล้วแหละ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยติดเกมนี้มากเลย แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาตีบอสตัวนี้ให้กับทุกคนดูนะครับ เพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ยช่วงเป็น ช่วงแรกที่ผมเล่นเกมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าบอสตัวนี้แบบยากมากเลยนะครับ ผมก็เลยตีมาแบบ หลายรอบ <laughs> เยอะมาก ตอนนี้ก็รู้สึกว่าง่ายลงมาเยอะแล้วครับ ก็เลยจะมาตีให้ทุกคนดูนะครับ ไปกันเลย ผมเล่นสายแทงนะครับ แล้วผมจะทำกันแบบ ค่อยๆ parry เอานะครับ ไปกันเลยทำ shield เข้าไป แล้วก็ parry ไม่โดนเสียดายมากเลย parry parry ทีหนึ่งแล้วก็พุ่งใส่เข้าไปแม่งเลย จัดไปเอาโดนไปนิดหน่อย แล้วก็รอนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเขาก็จะทำการหายตัวนะครับ เราก็รอไปก่อน ก็ parry แล้วก็ parry ทีหนึ่งแล้วตรงนี้เนี่ยใส่เข้าไปแล้ว parry สวยครับผมแล้วก็ชาร์จชาร์จชาร์จไม่ได้ชาร์จชาร์จแล้วก็ตีตี ก็สวน จัดไปครับผมนี่ทีหนึ่ง parry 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 แล้วก็ parry ครั้งสุดท้าย เป็นไงล่ะนี่ไม่โดนว่ะเอ้ยเสียดายมากโอเคโอเคโอเค หลบนิดหน่อย ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องรอกดไอ้ตัวไอ้ skill นั้นนะผมเรียกไม่ถูก skill โอเคแล้วก็ ไม่โดด แล้วก็ ชาร์จ ตีตีเอ้ยไม่ทัน ชาร์จขั้นที่3ไม่ทันนะครับไม่เป็นไรแล้วก็ อันนี้เนี่ยเรา parry ได้นะครับ parry เข้าไป สวนเข้าไป parry ก็สวนสวนเรียบร้อยมา phase 2 phase 2เนี่ยตัวดำนี่เนี่ยผมรู้สึกว่าผมจัดทางมันได้หมดแล้วนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเขาเนี่ยอาจจะยากนิดหน่อยนะครับผม โอเคไปกันไป แล้วก็ parry เข้าไปแล้วก็สวน parry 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 โอเคเราลองกันนะครับอันนี้เนี่ยต้องใช้ skill นี้นะครับ โอเค เตรียมตัวไว้ parry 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 เข้าไปอีกทีหนึ่งโอเคสวนเข้าไปแล้วก็ชาร์จเข้าไปแล้วก็1 2แล้วก็3แล้วก็จัดไปครับผมนี่ เป็นไงล่ะโดน parry เข้าไป parry เข้าไป parry แล้วก็โอ้โห ผมไม่ตีนะผม parry ก่อนสวนเข้าไป โอ้ยโดนเต็มๆอ่ะ parry parry <laughs> parry parry อย่างเดียวทุกคน parry จนกว่าเขาจะล้มอ่ะ parry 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 ล้มแล้วชาร์จ ชาร์จแล้วก็1 2 3แล้วก็สวนไป ทีหนึ่ง โอ้ไม่ทันนะโอเคโอเคโอเค ตัวเขาตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะยากพิเศษนะเพราะว่าต้องจับทางท่าทางมันยากนิดหน่อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพยายามให้ดีที่สุด parry แล้วก็ parry ไม่ทันนะครับ parry เทน ตีสวนไป ทันไหมไม่ทันโอ้โหโดนไปเต็มโอเค มา parry ไม่ได้นะครับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะบินขึ้นไปเดี๋ยวเราก็แค่ทำการหลบตอนที่เขาขว้างลงมาแบบนี้นะครับโอเค ก็สวนไปสวนไปทีหนึ่งหลบหลบอันนี้ต้องหลบนะครับเพราะว่าเป็น skill สีขาวไม่ใช่สีขาวสีเหลืองนะครับผม โอเคไปต่อแล้วก็ parry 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 <laughs> แล้วก็ parry ที่หนึ่งแล้วก็สวนไป โอเคไม่โดนครั้งที่สองไม่เป็นไร โอเคไปต่อ parry เข้าไปโอ้โหไม่ จัดไปครับผมชาร์จชาร์จชาร์จตีตีแล้วก็สวนไป เป็นไงล่ะ เจอบูด้าเจอท่าบูด้าเชียวหน่อยเชียวหน่อย โอเคโอเค parry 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 ท่านี้นะครับท่านี้เป็นท่าที่ผมแบบจ่ายยากมากเลยโอเค จะตีสวนไปไม่โดน ไม่ค่อยโดนนะสวนกลับครั้งที่สามไม่ค่อยโดนโอเคท่าเดินนะครับมันจะพุ่งขึ้นไปแล้วก็หลบ แค่นี้โอ้ไม่โอ้โหหลบไม่ทันไม่เป็นไรแล้วก็พุ่งใส่แม่งเลย อ๋อไม่ทันละไม่ทันละไม่เป็นไรทำเชลรอไว้ โอเค กลับไปเจอตัวสีดำต่อนะครับผม โอเคกลับมาละ ตัวนี้เนี่ยไม่ยากนะครับ parry แล้วก็ parry ที่หนึ่งแล้ว parry parry <laughs> ไม่โดนไม่ parry ไม่โดนโอเคขอดูเรื่องนิดหน่อย parry แล้วก็ parry ที่หนึ่งผม แล้วก็ชาร์จ ตีตีแล้วก็ จัดไปแล้วก็เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยโอเค ก็ถือว่าง่ายลงมาเยอะเลยนะครับผม ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อน วันนี้ก็แค่นี้ครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผม ช่วงนี้ติดเกมนี้มากบอกเลย <laughs> เดี๋ยวเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย